มาด้วยเหรอ
เลข
ท่าทางจะเหนื่อยออกซิเจนเท่าไหร่ไหมน้อง
เฮ้ย บ้า เขาเรียกรองเท้า
อ๋อไอ้บ้าเดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกรองเท้ากันแล้ว
เขาเรียกอะไรอ่ะ
หมวกตีน งงเหมือนกัน
ขอยืมไปเล่นหน่อย
เอาเดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นอะไรเหรอ
เดี๋ยวโพสเฟซ
มีปมมี
เดี๋ยวโพสเฟซด่ากูอีก
เอ้ยเป็นไรเรารักกันรักกันไม่เป็นไรหรอก
ขอบคุณนะครับขอบคุณ แฟนคลับทุกท่านเลยนะครับที่มาและขอบคุณลุงป๊อปครับเชิญด้านในเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆศิลปินทุกท่านแล้วก็แฟนคลับทุกท่านนะครับที่มาร่วมงานวันเกิดกันในวันนี้นะครับ เสียเงินไม่เป็นไรครับ
ขอไมค์สักตัว
แต่ว่าอยากได้ความสุขนะครับอยากให้มารวมกันอยู่นะตรงนี้นะครับขอบคุณ น้องก๊อตด้วย
ครับผม ชื่ออะไรนะ
ก๊อตก๊อต
ก๊อต
ก๊อต
ไอเบล เมื่อกี้น้องมันเดินเข้ามามึงบอกว่าใครนะ
ก็ทำทรงผมเหมือนไอ้บอสกูนึกว่าไอ้บอส
ไม่ไอเพื่อนซีมีเพลงเหรอ
โอ้ยรายการเพื่อนซีมีเพลงเรา
ไอสัตว์ตอนนี้รายการก็เพลงก็ไม่เหลือ ไม่มางานกูด้วยไองามไส้ไม่เป็นไร
มันไม่ว่างมันไม่ว่าง
นะครับขอบคุณน้องก๊อตมากรู้จักกันไม่นานเลยพอชวนปุ๊บมาปั๊บเลย
อ๋อเดี๋ยว
ใจง่ายใจง่ายมากใจง่าย
บ้ามันรักเองมันรักเองก็มาน้องก๊อฟไปรักเองแล้วพอดีวันนี้บ้านมันไม่ได้หุงข้าวไง
เอาพี่
มันก็มากินข้าวกัน
ใช่ขอบคุณพี่ใหญ่ด้วย
ขอบคุณกูทำไมอ่ะ
ก็ขอบคุณไงพี่พาแม่มาด้วย
ไม่
เนี่ย ฮะ โอ้มี ขอโทษ
เขาบอกเยี่ยม
ขอบคุณพี่ใหญ่ขอบคุณพี่เบนซ์นะครับขอบคุณ ทุกคนเลยแล้วก็ใครอีกวะ นะครับขอบคุณพี่ขวดนฤพลขอบคุณนางเอกพรพันธ์
อะไรนะพระเอกบ้าอะไรชื่อขวย
ขวด พี่ขวดพี่ขวดตำรวยนะครับนฤพล
มันไม่เกี่ยวอะไรกับตำรวจ
อ๋อไม่เกี่ยวกันนะ
มันเป็นลิเก
ขอบคุณพี่ขวดมากเนี่ยผมก็ ไม่ค่อยสบาย พอมา ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องๆทุกคน
เดี๋ยวมันบอกว่าเดี๋ยวมันจะตบรางวัลมึงแต่มันจะตบกู กูแก้ให้นะเว้ย
อ้าวขอบคุณเจ้าภาพนะครับแบงค์ไก่สดพี่จ๊อบนะครับเป็น
อ๋อวันนี้เป็นของแบงค์ไก่สดเขาอ๋อประมือกับแบงค์ไก่สดครับผม
ไม่ ใช่วันเกิดครับ
ผมบอกเจ้าภาพ
เป็นเจ้าภาพไก่30 โลเจ้าภาพไก่30
อ๋อ
โลแล้วก็คุณแม่ของพี่ก๊อฟ
อ๋อ
แม่พี่ก๊อฟอะพี่ก๊อฟที่ว่ารูปร่างสกปรกหน่อย
เอ้ย เขามางานแบบนี้ก็ชมกับเขาซะดีๆ
นั่นแหละรูปร่างพี่ก๊อฟอะแม่ลูกเขาจะสกปรกหน่อยนั่นแหละแม่เขาก็เอาปลาสวายมาช่วยแล้วก็
อ๋อเฮ้ยวันนี้ไม่ใช่มีแต่เบนซ์อย่างเดียวนะเห็นตรงนั้นมีน้องบาสด้วยน้องชายของเบนซ์
น้องบาส
เป็นหนุ่มก็จริงแต่ว่ายืนหน่อยนะบาสยืนหน่อย
บาสยืนหน่อย
ยืนหน่อยนี่คือลูกชายของอีกคนหนึ่งของเสรีรุ่งสว่างครับ อายุยังน้อยแต่ตาบอดซะแล้วเสียใจ
ครับผม มันใส่แว่นมันใส่แว่น
อยู่ในทีมงานของแจ็คธนพลด้วย
ครับแล้วก็อีกคนหนึ่งพี่ดิวลูกชายของเสรีรุ่งสว่างครับผม
อันนี้ตาไม่บอดแต่ไปตาสั้น
ครับผม
มากันทั้งครอบครัววันนี้ยกเว้นมาอาจารย์เทนีแกมีงาน
มาทั้งครอบครัว อ๋อมีงาน
แล้วก็อีกคนหนึ่งน้องลูกหมีสัมมาพจน์
ลูกหมี
ครับเป็นหนึ่งโอ้โหคนนี้สาริกาไร้ลังหรือว่าขอบคุณแฟนเพลงที่ร้องถือว่า
ครับผม จริงป่ะ
สุดสุดมาก
แล้วพี่ไม่เชิญเข้ามาพี่เรียกผม
เมื่อกี้ไม่เห็นไอ้เบนซ์มันเชิญพี่อะพอแล้วเดี๋ยวว่ายังไงก็ได้
อ๋อเหรอ เออ
เอาเบลก่อน
โอเคเอาเบลเอาไป
บ้าเหรอพี่
โอ้เอาเบลก่อน ไว้ อ่ะ